วันนี้ผมมีแท็บเล็ตอีกหนึ่งรุ่นนะครับจากค่าย Lenovo มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ หลังจากก่อนหน้านี้ผมเคยรีวิว Lenovo เอ็ม แปด เอช ดี ไปแล้วกระแสดีมาก เพราะแท็บเล็ตรุ่นนั้นเป็นแท็บเล็ตที่ราคาถูกมากๆเพียงแค่ สี่พันหกร้อยเก้าสิบ บาท เป็นแท็บเล็ตหน้าจอขนาดใหญ่นะครับ แปด นิ้ว ใส่ SIM ได้รองรับการใช้งาน สี่จี โทรศัพท์ได้อีกด้วยนะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งเป็น Lenovo เอ็ม สิบ อาร์ อี แอล ตัวนั้นนะครับจะหน้าจอขนาดใหญ่ สิบจุดหนึ่ง นิ้ว รองรับการใช้งาน สี่จี เหมือนกัน ราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนในรุ่นใหม่นี้นะครับ เขาก็จะมีการพัฒนาขึ้นในเรื่องของการดีไซน์ ให้ดูทันสมัยกว่าเดิม หน้าจอมากับขนาดที่ใหญ่ สิบจุดสาม นิ้ว ขอบด้านข้างทั้ง สี่ ด้านนะครับ จะเห็นว่าบางมากๆ น้ำหนักเครื่องนะครับเบาแล้วก็ดีไซน์ด้านหลังนะครับดู Premium มากขึ้น ตัวนี้เปิดตัวมากับราคาเริ่มต้นแค่ แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น เป็นรุ่น Lenovo เอ็ม สิบ Full เอช ดี Plus ถ้าเพื่อนๆอยากจะรู้แล้วว่าแท็บเล็ตตัวนี้นะครับจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ข้อดีข้อเสียที่จะต้องรู้ก่อนจะซื้อไปใช้งาน เดี๋ยวเราไปฟังสรุปการใช้งานของผมระยะเวลา หนึ่ง สัปดาห์กันเลยดีกว่า เรื่องแรกที่ผมจะพูดถึงก่อนนะครับก็คือดีไซน์ของตัวเครื่อง จะเห็นว่าด้านหลังของแท็บเล็ตรุ่นนี้นะครับจะมีความ Premium และดูสวยขึ้นมากๆ เพราะมันไม่ใช่วัสดุที่ทำมาจากพลาสติกตัวนี้นะครับเป็นโลหะ น้ำหนักตัวเครื่องก็เบาถือมือเดียวได้แบบสบายมากๆนะครับ ให้ดูรอบๆเครื่องก่อน ด้านล่างเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยช่องชาร์จแบต ยู เอส บี ซี ลำโพงตัวที่หนึ่งนะครับ ด้านข้างฝั่งขวาจะมีปุ่มเพิ่มลดระดับเสียง ปุ่มเปิดปิดเครื่อง ไมโครโฟนนะครับสองตัว มีช่องใส่ซิมการ์ด สามารถเพิ่ม micro เอส ดี การ์ดได้สูงสุด สองร้อยห้าสิบหก กิก ด้านบนนะครับจะมีแจ็คหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตร แล้วก็ลำโพงตัวที่สอง ด้านข้างฝั่งซ้ายนะครับจะมี pin สำหรับต่อคีย์บอร์ด แต่ผมไม่แน่ใจว่าในไทยเขามีขายแยกไหม ผมก็ไม่เห็นข้อมูลนะครับ ดังนั้นจะขอข้ามเรื่องนี้ไป หน้าจอแสดงผลของแท็บเล็ตรุ่นนี้นะครับจะมากับขนาดหน้าจอที่ใหญ่ถึง สิบจุดสาม นิ้ว panel นะครับจะเป็น ไอ พี เอส ความละเอียดหน้าจออยู่ที่ระดับ Full เอช ดี ผมลองเล่นครั้งแรกนะครับ คือต้องบอกว่าชอบมาก เพราะขอบด้านข้างทั้งสี่ด้านจะเห็นว่ามันบางมากๆนะครับ คือมันเป็นหน้าจอที่ใหญ่ก็จริง แต่ถ้าขอบด้านข้างมันบาง มันก็จะทำให้ตัวเครื่องเล็กแต่ได้ขนาดหน้าจอที่ใหญ่ และก็ส่งผลให้น้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยมันไม่หนักจนเกินไป เวลาดูหนังสนุกมาก หน้าจอยาวๆเนี่ยมันก็คือสามารถที่จะ รองรับคอนเทนต์ใน Netflix หรือว่า Disney Plus ได้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะส่วนมากคอนเทนต์ในพวกนี้นะครับก็จะเป็นอัตราส่วนภาพแบบยาวๆนะครับ ดังนั้นก็จะดูได้เต็มตามากขึ้น สีสันหน้าจอสวยผ่านคมชัดดีเลย และใครที่เป็นแฟน Netflix ตัวนี้ก็ยังรองรับเทคโนโลยี วาย วาย แอล หนึ่ง ดังนั้นก็จะสามารถดู Netflix ได้เต็มความละเอียดของหน้าจอแน่นอนนะครับ สูงสุดที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี เวลาเราซื้อแท็บเล็ตมาใช้งาน มันมีหน้าจอขนาดใหญ่ ส่วนมากเราก็จะมักใช้ในด้านของการดูหนังฟังเพลง เขาน่าจะรู้ดีในจุดๆนี้นะครับ ก็เลยใส่ลำโพงมาให้เป็นแบบสเตอริโอ สองตัวซ้ายขวา ความดังของลำโพงนะครับ ไม่ต้องห่วงเลย เสียงคือดังมาก ยิ่งถ้าเราเปิดระบบเสียง Dolby Atmos ก็จะทำให้เสียงนะครับมันดังมากยิ่งขึ้นไปอีก ถ้าใครที่ชอบฟังเพลงดูหนัง หรือว่าใส่หูฟัง หรือว่าจะฟังผ่านลำโพงของตัวเครื่องนะครับ อยากได้เสียงที่มันเพราะขึ้น ดังมากขึ้น แนะนำว่าเปิดไว้จะดีกว่า โทนเสียงมันอาจจะไม่ใช่ลำโพงที่เบสแน่นมาก โทนเสียงจะออกไปทางแหลมๆนิดหน่อยนะครับ เอาเป็นว่าคุณภาพของลำโพงผมให้อยู่ในเกณฑ์กลางๆแล้วกัน เพียงพออยู่แล้วแหละสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน การที่แท็บเล็ตรุ่นนี้นะครับสามารถใส่ซิมการ์ดได้รองรับการใช้งาน สี่จี มันอาจจะเป็นฟีเจอร์ที่ธรรมดามากในมือถือ แต่เมื่อมันอยู่ในแท็บเล็ตแล้ว มันถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจขึ้นมาทันทีเลย เพราะแท็บเล็ตบางค่ายนะครับ ยี่ห้อดังๆเนี่ยเขาจะไม่ค่อยรองรับฟีเจอร์นี้กัน และถ้ามันรองรับนะครับ เขาก็จะมักทำเป็นรุ่นแยกขายระหว่างรุ่น Wi-Fi หรือว่าเป็นรุ่น สี่จี แยกกันเลย ถ้าคุณเลือกรุ่น สี่จี นะครับ คุณก็จะต้องจ่ายในราคาที่แพงขึ้น แต่ Lenovo เอ็ม สิบ Full เอช ดี Plus ตัวนี้นะครับ ให้มาตั้งแต่แรกเลย ข้อดีก็คือเราสามารถเล่นอินเทอร์เน็ตได้ทุกที่ไปไหนก็ได้นะครับ ถ้ามันมีสัญญาณ สี่จี ไม่ต้องให้ใครเปิด hotspot ให้อีกต่อไปนะครับ นี่คือข้อดีของการใส่ซิมการ์ดได้ แต่ผมเสียดายอย่างหนึ่งคืออุตส่าห์ใส่ซิมการ์ดได้แล้วนะครับ แต่แท็บเล็ตรุ่นนี้ไม่รองรับการโทรออกรับสายเหมือนมือถือทั่วๆไป แน่นอนนะครับ เพราะว่ามันเป็นแท็บเล็ตเราอาจจะใช้งานในด้านนี้น้อยลง อันนี้ก็พอเข้าใจนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะใช้งานให้มันเป็นเหมือนโทรศัพท์ คุณสามารถใช้แอปพลิเคชันอย่าง ดี แท็ก Call แทนได้ แต่ตัวนี้จะต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตตลอดเวลานะครับ จึงจะสามารถโทรออกรับสายได้เหมือนมือถือทั่วๆไป หรือจะเป็นการโทรออกผ่าน Facebook Messenger WhatsApp Skype แบบนี้ก็ยังคงทำได้ปกติ สามารถประยุกต์ใช้ได้นะครับ เอามาทดแทนกันในจุดจุดนี้ การเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ แท็บเล็ตตัวนี้จะรองรับการใช้งานแบบ Dual Band เป็น Wi-Fi ห้า ซึ่งจะสามารถรับความเร็วได้ดีกว่า Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ แบบเก่านะครับ ความเร็วอินเทอร์เน็ตบ้านผมมันอาจจะไม่ได้สูงมาก เป็นแพ็กเกจดาวน์โหลด หนึ่งร้อย เมก แล้วก็อัปโหลด หนึ่งร้อย เมกะบิตนะครับ ก็เลย test มาได้ประมาณนี้ อันที่จริงมันอาจจะรับได้สูงกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่ามันเป็น Wi-Fi เทคโนโลยี ห้า กิกะเฮิรตซ์ แท็บเล็ตรุ่นนี้นะครับจะมีโหมดการทำงาน ใครอยากจะใช้นะครับ สามารถเข้าไปเปิดได้ในตั้งค่า ผมว่ามันเป็นฟีเจอร์ที่มีประโยชน์มากๆ เหมือนเราใช้งาน Windows PC อะไรประมาณนี้ สลับแต่ละแอปนะครับ สะดวกมาก ไม่ต้องเข้าเมนู Recent App แล้วนะครับ คือคุณสามารถจิ้มเอาเลยแอปที่คุณเปิดล่าสุดนะครับ มันจะรวมกันอยู่ในแถบนำทางด้านล่างของหน้าจอ เหมาะสำหรับการใช้หาข้อมูลต่างๆนะครับ ใช้แปลภาษาในด้านของการทำงานหรือว่าจะเป็นการเรียนออนไลน์นะครับ ช่วงนี้ส่วนอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับที่สำคัญไม่แพ้กันเลยในการใช้ทำงานนะครับ อย่าง Multi Window ปกติก็มีมาอยู่แล้วนะครับสำหรับมือถือแล้วก็แท็บเล็ต Android เป็นเรื่องธรรมดาเลย แท็บเล็ตตัวนี้นะครับก็รองรับและก็ใช้งานไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับ สามารถเปิดแอปพลิเคชันได้พร้อมกันสูงสุด สอง ตัวซ้ายและก็ขวาแต่ถ้าใครที่เป็นผู้ปกครองอยากจะซื้อแท็บเล็ตไปให้ลูกใช้งานนะครับ เขาก็จะมีโหมดเด็กมาให้ด้วย ซึ่งในโหมดเด็กนี้ก็จะมีเนื้อหาต่างๆนะครับ อย่างเช่นวิดีโอ หนังสือนิทานนะครับ แอปวาดรูป แล้วก็เกมที่จะช่วยส่งเสริมในการเรียนรู้นะครับของเด็ก ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเนื้อหาภาษาอังกฤษมากกว่านะครับ ภาษาไทย ภาษาไทยก็จะมีบ้างนะครับ ปนกันไป ผู้ปกครองยังสามารถที่จะตั้งรหัสผ่านได้ เพื่อป้องกันไม่ให้เด็กออกไปจากโหมดนี้ และก็ยังมีฟีเจอร์นะครับ กรองแสงสีฟ้าด้วย เวลาเด็กใช้งานไปนานๆนะครับ อาจจะเกิดอาการเหนื่อยล้าตา แล้วก็อาจจะมีเรื่องของแสงสีฟ้านะครับ ที่อาจจะเป็นอันตรายต่อดวงตา ถ้าคุณเปิดโหมดนี้ไว้นะครับ ก็จะช่วยป้องกันดวงตาของเด็กที่อาจจะยังเล็กอยู่ กล้องหลังมีทั้งหมด หนึ่ง ตัวนะครับ ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล บันทึกวิดีโอได้สูงสุดระดับ หนึ่งพันแปดสิบ พี กล้องหน้านะครับ ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล ฟีเจอร์มันคงจะไม่ได้มีอะไรเยอะมากถ้าเทียบกับมือถือ ฟีเจอร์ส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเน้นใช้ในด้านของการทำงานมากกว่า เขาก็จะมีโหมดอย่างเช่น การสแกนเอกสาร ภาพถ่ายนามบัตรต่างๆ พวกนี้จะนำไปใช้งานในด้านของการทำงาน เขาอาจจะไม่ได้เน้นเอาถ่ายภาพสวยอยู่แล้วนะครับ เพราะถ้าเราต้องการถ่ายภาพคน ภาพวิวสถานที่ท่องเที่ยว ส่วนใหญ่เรามักจะใช้มือถือเป็นหลัก ส่วนแท็บเล็ตก็จะมีหน้าที่ในการถ่ายเอกสาร ใช้วิดีโอคอล ประชุมเรียนออนไลน์มากกว่า คุณภาพมันก็เลยอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับ ตามสไตล์แท็บเล็ตสามารถทำได้ ดังนั้นผมเลยอยากให้ทุกคนดูจากภาพตัวอย่างเหล่านี้ แล้วก็ตัดสินใจเองนะครับว่าคุณพอใจมากแค่ไหนสำหรับคุณภาพของกล้องแท็บเล็ตรุ่นนี้ แบตเตอรี่นะครับมากับขนาดใหญ่ถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์ถ้าเป็นแท็บเล็ตมันเป็นเรื่องที่ธรรมดานะครับ ใช้งานหนึ่งวันเพียงพอไหมเท่าที่ลองใช้ดูผมว่าพอนะ แล้วก็ลองทดสอบดูนะครับ เล่นเกมเล่นแอปเป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมงโดยไม่ปิดหน้าจอ กินแบตเตอรี่ไปประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เรื่องการชาร์จแบตด้วยความที่แท็บเล็ตตัวนี้นะครับจะไม่รองรับระบบชาร์จเร็ว หัวชาร์จนะครับก็จ่ายไฟสูงสุด สิบ วัตต์ ดังนั้นการชาร์จแบตเตอรี่ขนาด ห้าพัน มิลลิแอมป์ก็อาจจะไม่ได้เร็วมาก แนะนำให้ชาร์จตอนนอนนะครับ ตื่นมาก็ค่อยเล่น หรือว่าเวลาแบตหมดก็ใช้มือถือแทนชั่วคราว ทดสอบชาร์จแบตดูนะครับ เป็นเวลา สามสิบ นาทีก็จะได้แบตขึ้นมาประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หน่วยประมวลผลนะครับ จะมากับ ซี พี ยู Helio พี ยี่สิบสอง ที ใช้งานทั่วๆไปก็พอได้นะครับ อย่างเช่นเล่นแอป Social Network ดูหนังฟังเพลงแต่มันก็จะไม่ได้ลื่นอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็จะต้องใจเย็นๆหน่อยเวลาใช้งานนะครับ อาจจะมีจังหวะสะดุดบ้างบางครั้งนะครับ ไม่น่าจะถึงกับหัวร้อนนะครับ ดูได้จากที่ผมใช้งานในตอนนี้เลยนะครับ คะแนน AnTuTu ทดสอบดูแล้วนะครับ ก็ได้ไปทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น คะแนน แรมนะครับให้มา สี่ กิกะไบต์ ความจุเนี่ยมากับขนาดใหญ่เลยนะครับ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก เอาไว้โหลดแอปโหลดเกมนะครับ เพลงต่างๆเนี่ยเหลือเฟือนะครับ หรือถ้าใครที่คิดว่าไม่พอคุณยังสามารถเพิ่ม micro เอส ดี card ได้ พูดถึงการเล่นเกมบ้าง ตัวนี้นะครับจะใช้ จี พี ยู Power วี อาร์ จี อี แปดสามสองศูนย์ เกมทั่วๆไปแบบเด็กๆเล่นนะครับ เกม Candy เกม Subway อันนี้พวกนี้นะครับหายห่วงเลยมันลื่นอยู่แล้ว แต่ถ้าเปลี่ยนมาเป็นเกมกราฟิกโหดหน่อยนะครับ แบบผู้ใหญ่เล่นกัน คงจะไม่ใช่ทางของเขานะครับ ถามว่าเล่นได้ไหม ก็พอเล่นได้นะครับ เกมดังๆในตอนนี้อย่าง อาร์ โอ วี Free Fire หรือว่า พับจี นะครับ แต่คุณจะต้องปรับกราฟิกให้มันอย่าสูงมาก เอาแบบประมาณปานกลาง หรือว่าระดับล่างลงมาก็ได้นะครับ มันก็ลากไปไหวอยู่นะครับในการเล่นเกมพวกนี้
An enemy has been defeated.
ส่วนเรื่องอื่นๆที่ยังไม่ได้พูดถึงนะครับ ก็จะมีรองรับระบบนำทางด้วย จี พี เอส นะครับ สามารถเชื่อมต่อแอป Google Map นำทางได้ Bluetooth นะครับ จะเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ ระบบปฏิบัติการ Android นะครับ เป็นเวอร์ชัน สิบ รองรับระบบ Face Unlock นะครับ สามารถใช้ใบหน้าในการสแกนเข้าตัวเครื่องได้ แทนการใช้ระบบสแกนลายนิ้วมือที่เขาไม่ได้มีมาให้นะครับ รองรับฟีเจอร์ตัวช่วยบนหน้าจอ ตัวนี้นะครับ ลองสังเกตดีๆ ข้างหน้าจอนะครับ จะมีแถบสีขาวอยู่ เราสามารถเลื่อนออกมาได้ เขาก็จะมีเมนูให้ใช้งานทางลัดต่างๆนะครับ อย่างเช่น แคปหน้าจอ เปิดโหมดกรองแสงสีฟ้า อัดคลิปหน้าจอนะครับ แล้วก็เขียนลงบนหน้าจอได้ เวลาต้องการที่จะเซ็นเอกสาร หรือว่าจะแก้ไขข้อมูลต่างๆนะครับ ให้เพื่อน ให้อาจารย์ หรือว่าจะเป็นการส่งงานนะครับ แบบนี้ก็อำนวยความสะดวกได้มากพอสมควร สิ่งที่เราจะได้รับนะครับ เวลาซื้อ Lenovo Tab เอ็ม สิบ Full เอช ดี Plus ตัวนี้ไป ไม่ใช่เพียงแค่หนึ่งกล่องเท่านั้นนะครับ ซื้อหนึ่งคุณได้มาถึงสองเลย กล่องแรกนะครับ ก็จะเป็นกล่องที่บรรจุแท็บเล็ต สายชาร์จแบต อะแดปเตอร์ คู่มือการใช้งาน และก็เข็มจิ้มซิม ส่วนกล่องที่สองนะครับ จะเป็นสิ่งที่ค่าย Lenovo เขาทำมาโดยตลอดเกือบจะทุกรุ่นก็ว่าได้นะครับ ถ้าเป็นแท็บเล็ต เขาชอบแถมเคสแล้วก็ฟิล์มกันรอยมาให้เลยแบบฟรีๆนะครับ ค่ายอื่นเนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างมีน้อยมากที่จะทำแบบนี้ แต่ Lenovo ใจดีนะครับ มีมาให้ครบจบเลยตั้งแต่ซื้อฟิล์มนะครับ จะเป็นฟิล์มแบบธรรมดาพลาสติกติดไว้ก่อนได้นะครับ ป้องกันรอยได้ แต่ถ้าใครที่อยากได้ความแข็งแกร่งหรือว่าทนทานรอยขีดข่วนดีกว่านี้ แนะนำว่าซื้อฟิล์มกระจกมาติดเพิ่มจะดีกว่า ส่วนเคสตัวนี้จะเป็นแบบฝาพับ วัสดุการทำเคสเนี่ยคือเขาทำได้ดีมากนะครับ แล้วก็สวยมาก ไม่ต้องไปซื้อตัวอื่นมาแทนเลย ใช้ที่เขาแถมมาก็จบ และก็ไม่ใช่เพียงแค่สวยป้องกันรอยขีดข่วนได้เพียงเท่านั้น เคสตัวนี้ก็มีประโยชน์อีกอย่าง คุณสามารถที่จะปรับได้ตั้งแบบนี้ได้นะครับ ช่วยให้เวลาทำงานนั่งบนโต๊ะก็จะใช้งานได้สะดวกขึ้นนะครับ หรือจะเป็นการตั้งไว้ดูหนังอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ ก็ค่อนข้างตอบโจทย์เลยทีเดียว ทั้งหมดนี้ก็คือสรุปการใช้งานของผมนะครับ ระยะเวลา หนึ่ง สัปดาห์ ก่อนจะไปขอสรุปสั้นๆนะครับว่าแท็บเล็ตตัวนี้เหมาะกับใครบ้าง คือมันจะเหมาะกับคนที่ต้องการแท็บเล็ตราคาไม่แพงมาก ไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เป็นคนที่ชอบเสพสื่อ entertainment ต่างๆ ดูหนังฟังเพลงนะครับ และก็ต้องการเอาไว้ใช้ในการเรียนออนไลน์ หรือว่าทำงาน เพราะว่าช่วงนี้นะครับ มีการระบาดของโควิด สิบเก้า ดังนั้น อาจจะไม่สามารถที่จะไปโรงเรียนได้ หรืออาจจะไม่สามารถที่จะไปทำงานได้นะครับ ก็ต้องมี work from home แล้วก็เรียนออนไลน์ที่บ้าน ดังนั้นแท็บเล็ตถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเลยในช่วงนี้นะครับ ที่ทุกคนอาจจะต้องมี ส่วนใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วเกิดความรู้สึกสนใจอยากจะได้ จะไปซื้อที่ไหนนะครับ อันดับแรกผมขอแนะนำให้ซื้อบนเว็บไซต์ออนไลน์ก่อน เพราะมันมีของแน่ๆนะครับ และก็เป็นช่องทางที่สะดวกที่สุด ขายนะครับก็จะมีบนเว็บไซต์ Lenovo เองนะครับ หรือจะเป็นลองเข้าไปดูใน Shopee หรือว่า Lazada นะครับ เว็บออนไลน์ต่างๆดังๆ แต่ถ้าใครที่ไม่อยากจะซื้อบนออนไลน์นะครับ ไม่เคยซื้อกลัวนะครับ ก็แนะนำว่าลองไปหาดูก่อนนะครับ ถามดูตามห้างใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ร้านที่เขาขายอุปกรณ์ ไอ ที นะครับ ว่าเผื่อจะมีไหมอย่างเช่น Jmart นะครับ Banana ไอ ที อะไรประมาณพวกนี้ ราคาของแท็บเล็ตนะครับ Lenovo เอ็ม สิบ Full เอช ดี Plus จะมีขายเพียง หนึ่ง รุ่นเท่านั้น แรม สี่ กิกะไบต์ หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ราคา แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท เพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิปนี้จบแล้ว ถ้ารู้สึกว่าชอบนะครับ อยากให้ผมทำคอนเทนต์แบบนี้ต่อไป อย่าลืมที่จะกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและก็ติดตามวิดีโอใหม่ๆของผมด้วย แล้วเราจะได้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ